ระดับพรีเมียมเลยนะคะ ระดับหนึ่งเลย มากกว่าเกรดพรีเมียมเขาเรียกอะไรหลินก็ไม่ทราบนะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ เกรดพรีเมียมที่นำพามาช่วยผู้คนที่แบบ กำลังตกทุกข์ได้ยาก ในการที่สุขภาพไม่ดีนะคะ ก็ยังหลินก็ยังมีโชคดีตรงนั้น สุขภาพเราไม่ดีไม่เป็นไรค่ะ เราก็สู้สู้กับมันอย่าไปท้อถอยกับมัน ในเมื่อวันหนึ่งวันนี้หลินเจอแล้ว เราเจอ ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วเราทำไมเราต้องท้อล่ะคะ เราก็ต้องสู้กับมันสิคะ เราจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เรา สุขภาพไม่ดีแค่ไหนก็แล้วแต่ เราก็ต้องสู้กับมันไปเพราะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว นะคะหลินยังโชคดีขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ ครูแม่หนิงนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ เกรดพรีเมียมระดับนี้มาให้มาช่วยเรานะคะหลินอยู่ในระดับเป็นแม่ค้านะคะไม่ได้เกิดมาใน บนกองเงินกองทองนะคะ เป็นแม่ค้า ตามตลาดทั่วไปแต่โชคยังดีที่ยังได้มาเจอผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะ นะคะ แค่นี้ยังไม่ถึงแสนเลยนะคะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเราจะมารักษาทีหลังอะค่ะ ค่ะ